ถ้าไม่มีนักเล่าเรื่องชุมชนผมว่าลำบากเหมือนกันนะลูกหลานของเราเนี่ยออกไปนอกพื้นที่หมดถ้าคนแก่นั้นเนี่ยถึงอายุไขบ้านเนี่ยก็จะร้าง
เมื่อไม่มีโอกาสทางการศึกษาใครล่ะคะจะให้คุณวุฒิทางอาชีพเขาได้ใครล่ะจะเล่าเรื่องนี่แหละคือสิ่งที่จะร่วมสร้างชุมชนไปด้วยกันได้ ดิฉันเพชรรดาสอนชัยไพศาลค่ะเป็นนายกสมาคมภาษาเพื่อการศึกษาอาชีพและธุรกิจนำเที่ยวเป็นอนุกรรมการสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาค่ะแล้วก็เป็นผู้ดูแลเรือนพักท้องถิ่นเรือนทองเพชรโฮมสเตย์ด้วยค่ะ ทุกท้องถิ่นค่ะมีอัตลักษณ์เอกลักษณ์และสามารถต้อนรับนักท่องเที่ยวได้อยู่แล้วค่ะเพียงแต่ว่าใครล่ะจะเล่าเรื่องแน่นอนที่สุดต้องเป็นคนในท้องถิ่นที่จะยกระดับพัฒนาตัวเองมาเป็นผู้เล่าเรื่องในท้องถิ่น หลังจากที่ตัวเองได้เข้าไปเป็นคณะทำงานในอาชีพนักเล่าเรื่องท้องถิ่นเห็นเลยค่ะว่านี่แหละคือสิ่งที่จะลงชุมชนได้นี่แหละคือสิ่งที่จะร่วมสร้างชุมชนไปด้วยกันได้เพราะว่าโอกาสคนคนทางการศึกษาไม่ทัดเทียมกันตัวเองอาจจะมีโอกาสทางการศึกษาแต่หลากหลายคนค่ะโอกาสทางการศึกษานั้นอาจจะไม่มีเมื่อไม่มีโอกาสทางการศึกษาใครล่ะคะจะให้คุณวุฒิทางอาชีพเขาได้พอเห็นเป็นเช่นนี้ล่ะค่ะถึงเรียกว่าสำคัญสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพสามารถนำประสบการณ์ค่ะของชุมชนเช่นมัคคทายกนักเล่าเรื่องท้องถิ่นนักเล่านิทานนะคะหรือครูบาอาจารย์บางท่านนะคะเล่าเรื่องมาตลอดแต่ไม่มีคุณวุฒิใช่ไหมคะสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพจะรับรองคุณวุฒิให้กับบุคคลที่ผ่านการทดสอบสมรรถนะได้รับคุณวุฒิไม่ว่าจะเป็นใบประกาศนียบัตรทางด้านอาชีพเลยนะคะใบรับรองคุณวุฒิอาชีพบัตรอาชีพรวมถึงเข็มกลัดมืออาชีพให้กับบุคคลที่มีประสบการณ์มีทักษะในตัวเองอยู่แล้วนะคะนี่คือการรับรองคุณวุฒิโดยสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนภายใต้สำนักนายกรัฐมนตรีทางสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพค่ะยังทำงานร่วมกับ สิบแปด สถาบันการเงินเช่นธนาคารออมสินนะคะท่านก็สามารถที่จะเอาใบประกาศนียบัตรของท่านนี้ไปต่อยอดได้เช่นอยากจะมีเงินทุนมาสนับสนุนอาชีพที่ตัวเองผ่านการทดสอบมาอยากจะได้เงินทุนเพิ่มเติมซึ่งธนาคารที่ทำงาน ร่วมกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพก็จะมีสิ่งนี้ให้กับท่านได้อีก คือในเรื่องของชุมชนที่อาจารย์พระดาเป็นโค้ชชุมชนดูแลอย่างอำเภอคงคือชุมชนบ้านปรางนะคะมีบุคลากรที่เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนนำตนเข้าทดสอบสมรรถนะและผ่านการทดสอบคนในชุมชนนั้นก็เรียกว่ามั่นใจขึ้นมีความภูมิใจจากใบประกาศที่ทางสถาบันคุณวุฒิมอบให้นะคะนั่นคือตัวการันตีว่าเขาใช่เขาผ่านการทดสอบเขามีสมรรถนะ
ครับผมชื่อสิริวัฒน์วราธนาวิทย์นะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านปรางนครหมู่ที่สิบสี่ตำบลบ้านปรางอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาครับผมเป็นคนที่สามนะครับที่เป็นผู้ใหญ่บ้านปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นผู้ใหญ่บ้านทีนี้พอเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็มีโจทย์คำถามอยู่ในใจเนาะเราจะนำพาลูกบ้านเนี่ยไปยังไงจะพัฒนาหมู่บ้านชุมชนยังไงแบบไหน ชุมชนตอนผมเข้ามาครั้งแรกเนี่ยผมมองเห็นแล้วว่าชุมชนของเราเนี่ยภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะดึงคนลูกหลานที่วัยทำงานเนี่ยออกนอกพื้นที่คนที่อยู่นะครับก็มีเด็กๆคนแก่ ถ้าคนแก่นั้นเนี่ยถึงอายุไขเสียชีวิตไปเนี่ยบ้านเนี่ยก็จะร้างไม่มีคนอยู่เลยปิดสนิทเลยมันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากในเรื่องของการพัฒนาครับ ผมก็เพิ่งเข้าใจนะว่าความสำคัญของนักเล่าเรื่องชุมชนเนี่ยเขามีความสำคัญนะถ้าไม่มีนักเล่าเรื่องชุมชนที่จะสื่อความหมายชุมชนของเราออกไปยังภายนอกเนี่ยผมว่าลำบากเหมือนกันนะส่วนใหญ่การเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของเราเนี่ยอยู่ที่เรื่องราวเนาะอยู่ที่ความสนใจของนักท่องเที่ยวที่ต้องการทราบเรื่องราวนั้นๆอันนี้ก็คือความสำคัญของนักเล่าเรื่องที่จะสามารถสื่อความหมาย ไปได้ หลังจากที่ไปอบรมจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยก็สามารถที่จะมาสื่อความหมายได้แล้วชุมชนของเราเนี่ยก็มีผู้ผ่านการรับรองเนี่ยสิบเอ็ดคนด้วยกันนะครับก็ถือว่าเยอะมากนะครับที่จะเป็นนักสื่อความหมาย
สีสีเอ๋ยวัน
ความพิเศษของชุมชนบ้านปรางนะคะก็คือตัวปรางนะคะซึ่งอาจจะมียอดเดียวก็จริงนะคะแต่เป็นปรางที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกแท้นะคะในหนึ่งปีนะคือในเดือนมีนากับเดือนกันยาวันนี้จะเป็นวันที่ว่าพระอาทิตย์จะส่องตรงเก้าสิบองศาเข้าไปในตัวของปราสาทปรางเลยนะคะกลางวันกับกลางคืนนี้เท่ากันก็คือเรียกว่าวันราตรีเสมอภาคนะคะทางชุมชนก็จะมีการทำบุญใส่บาตรสวดมนต์แล้วก็มีการนั่งสมาธินะคะรับพลังตรงนี้ในชุมชนก็จะมีเรือนโคราชกว่าสามสิบหลังคาเรือนนะคะหลายๆหลังคาเรือนก็จะมีเจ้าของบ้านหรือมีผู้อาศัยอยู่จริงนะคะตั้งแต่แรกเลยนะคะนอกจากปรางแล้วก็จะมีบาลายนะคะบาลายสวรรค์นะคะคำว่าบาลายนี่คือมันไม่ใช่ขุดลงไปนะคะคนโบราณเขาจะก่อขอบขึ้นมาเหมือนภาชนะใส่น้ำตรงนี้ก็จะเป็นตัวอีกแหล่งสำคัญอีกที่หนึ่งที่เป็นที่ท่องเที่ยวนะคะชุมชนในบ้านปางนะคะชาวบ้านปางของเรานะคะยินดีต้อนรับนะคะอยากให้ทุกคนได้มาเยี่ยมชมแล้วก็มาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะเราจะรู้นะคะว่าตรงนี้ยังรักษาวัฒนธรรมเดิมๆอยู่นะคะมีการต้อนรับนะคะทุกคนที่เข้ามาท่องเที่ยวนะคะจะมีการรำต้อนรับมีบายศรีสู่ขวัญมีผู้เฒ่าผู้แก่เข้ามาผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญหลังจากนั้นมีการทานอาหารกลางวันทานอาหารเย็นก็จะมีการรำโทนหรือรำโคราชเพื่อต้อนรับนะคะวิถีไทยๆของเรานะคะอย่างเป็นกันเองอยากให้ทุกคนเข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาท่องเที่ยวในหมู่บ้านของเราหมู่บ้านปางแห่งนี้นะคะ
มันก็เป็นตัวการันตีเหมือนกันนะเวลาเราสื่อความหมายไปมีนักท่องเที่ยวมาเนี่ยเขาเห็นเข็มเอ้าคุณไปได้มาจากไหนอะไรเนี่ยเป็นตัวการันตีเหมือนกันนะว่าเราผ่านแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจทำให้นักเล่าเรื่องเนี่ยมีความมั่นใจมันก็เป็นตัวการันตีได้นะครับ
เมื่อหน่วยงานภาคเอกชนเห็นในความสำคัญตรงนี้ต้องทำความเข้าใจและมองเห็นสามารถที่จะนำบุคลากรของท่านเองนี่แหละค่ะเล่าสู่เขาฟังว่ามีความสำคัญอย่างไรเพื่อการยกระดับส่วนบุคคลเมื่อคนคนนั้นนะคะมีสมรรถนะก็จะสามารถนำสมรรถนะตรงนี้ไปยกระดับองค์กรบริษัทห้างร้านหรือในที่สุดก็คือประเทศของเรานั่นเองค่ะเมื่อผ่านการทดสอบที่บอกว่าเราได้รับรองคุณวุฒิจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนภายใต้สำนักนายกรัฐมนตรีสิ่งนี้แหละค่ะที่เรียกว่าจะดึงชุมชนทุกมิติทุกท้องถิ่นได้อย่างชัดเจนเพราะอาชีพนักเล่าเรื่องท้องถิ่นคือกระดุมเม็ดแรก และหมุดที่แหลมคมของท้องถิ่นค่ะ